ทุกวันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับว่า Opening หรือ Ending ของอนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมีผลทำให้บางคนน่ะตัดสินใจที่จะดูอนิเมะเรื่องนั้นๆได้แล้ว คือบางคนเนี่ยรู้จักอนิเมะเรื่องหนึ่งจากแค่เพลง Opening เลยด้วยซ้ำ เช่นย้อนกลับไปสักช่วงปี สองพันสิบสาม เพลง Opening ของอนิเมะที่เป็นกระแสโด่งดังสุดๆ ก็คงหนีไม่พ้นเพลงกุเรนโนยูมิยะของ Attack on Titan ซีซั่นแรก ที่ดังจนเห็นหลายๆคนน่ะร้องตามกันได้แม้จะไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นหรือเยอรมันก็ตาม หรือที่ผ่านไปไม่นานก็กูเรนเกะของลิซ่าที่ประกอบเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่เป็นปรากฏการณ์ที่ซื้อยาคูกันรัวๆเลยทีเดียว
強く。
เพราะฉะนั้น Opening หรือ Ending อนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เหล่าผู้สร้างไม่ควรมองข้าม แล้วก็มองว่ามันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของการทำ media mix เพื่อให้อนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งดังได้เลย แต่แน่นอนว่าก็อาจจะมีบางคนไม่ชอบหรือเบื่อเหมือนกัน เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องถูกเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ในกรณีที่ดูในทีวีไม่มี skip intro เหมือนพวกแอปออนไลน์ แต่ถ้าเกิดเป็นเพลงที่ฟังแล้วไม่ถูกใจ บางคนก็อาจจะมองว่ามันจะมีไปทำไมอ่ะไอ้พวก Opening หรือ Ending เนี่ยถ้าถามว่ามันมีไปทำไมนั้น เราลองไปถามคนทั่วไปก็คงจะบอกว่าอ๋อ ก็จะได้โชว์ชื่อของผู้สร้าง staff ต่างๆได้ไง แต่จริงๆแล้วเหตุผลแต่ดั้งแต่เดิมของการมี Opening หรือ Ending เลยนั้นก็คือ เพื่อใช้ลดงานที่ต้องวาดลง คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน ตามพวกสถานีโทรทัศน์ญี่ปุ่นที่จะฉายอนิเมะนั้นน่ะเขาจะมีกฎเกี่ยวกับโปรแกรมของรายการทีวีอยู่ อย่างเช่นถ้าเป็นรายการหนึ่งชั่วโมง คุณจะต้องมีเวลาอย่างน้อยสิบนาทีขึ้นไป เพื่อให้เป็นพื้นที่ของโฆษณา เพราะฉะนั้นเวลาของรายการที่จะได้ใช้จริงๆเนี่ยก็คือห้าสิบนาทีลงไป ส่วนถ้าเกิดเป็นโปรแกรมครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ต้องมีเวลาให้โฆษณาอย่างน้อยห้านาที และจะมีเวลาที่รายการใช้ได้อยู่ที่ยี่สิบห้านาทีในขณะที่เวลาที่ใช้ของรายการตัวเองมีจำกัด แต่โฆษณาเนี่ยถูก fix ตายตัวแล้วว่าต้องมีเท่านั้นเท่านี้ จึงทำให้สำหรับอนิเมะเรื่องหนึ่งที่อยู่ในข่ายของรายการครึ่งชั่วโมง ก็แบ่งออกตามรูปนี้เลยก็คือมีเพลงเปิดหนึ่งนาทีครึ่ง โฆษณาอีกสองนาทีครึ่ง เนื้อเรื่องช่วงต้นสิบเอ็ดนาที โฆษณาสองนาทีครึ่ง เนื้อเรื่องตอนปลายอีกสิบเอ็ดนาที และเพลงจบอีกหนึ่งนาทีครึ่งและทีนี้ในสมัยก่อนเนี่ยการจะวาดเฟรมเฟรมหนึ่งของแอนิเมชันนะมันใช้เวลานาน เพราะไม่ได้มีเครื่องมือช่วยมากมายเท่ายุคนี้ จึงทำให้อนิเมะในสมัยก่อนน่ะมีการเอาพวกฉากเก่าๆมา reuse ใช้ค่อนข้างบ่อยมาก เช่นฉากของตอนก่อนหน้าเอ่ยถ้าเป็นเรื่องที่มีฉากแปลงร่างเนี่ยก็มา reuse ได้อีก และแน่นอนว่า Opening และ Ending เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เอามาใช้ซ้ำและสามารถลดเวลาให้ทีมสร้างได้ถึงสามนาทีเลยดังนั้นพอมีการเอาของเก่ามา reuse เยอะ งานที่ต้องวาดใหม่ก็ต้องลดลง งบประมาณที่ใช้ต่อตอนก็ลดลง และยังสามารถเพิ่มคุณภาพในส่วนเนื้อหาของตอนนั้นได้ด้วยในเวลาเดียวกัน แต่พอมาในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆอย่างก็เป็นดิจิตอลเกือบหมดแล้ว ความหมายของการมี Opening Ending เพื่อลดงานวาดในแบบอดีตนั้นก็ค่อยๆจางหายไป แต่มันกลับถูกเอามาใช้ในแง่การตลาด หรือทำให้คนเสพติดอนิเมะเรื่องหนึ่งหนักขึ้นแทน อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ แล้วเพลง Opening Ending เรื่องนึงเนี่ยใช้ในการตลาดได้ด้วยเหรอคือต้องบอกงี้ว่าในการสร้างอนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งตอนตอนหนึ่งใช้งบประมาณค่อนข้างสูงมาก คือบางเรื่องเนี่ยถึงจะแค่ สิบสองถึงสิบสาม ตอนต่อซีซั่น แต่ก็ใช้งบเป็นหลัก สิบถึงร้อย ล้านบาทเลย อีกทั้งแต่ก่อนเนี่ยก็มีแค่พวกสถานีโทรทัศน์หรือไม่ก็สตูดิโอใหญ่ๆเท่านั้นที่ทำอนิเมะไม่ได้มีค่ายย่อยๆมากมายเท่าทุกวันนี้ จนเมื่อวันเวลาผ่านไป ผู้คนก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยอนิเมะแม่งขายได้ว่ะเงินดีนี่หว่าเขาก็เลยมีการปรับระบบจากแต่ก่อนน่ะค่ายค่ายเดียวทำอนิเมะมาเป็นระบบร่วมทุนเพื่อให้พวกบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเช่นพวกบริษัทที่เก่งทำเพลงเก่งทำอีเวนต์ทำเกมและอื่นๆเนี่ยให้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อรวมหัวกันคิดว่าจะหาทางทำยังไงให้หาตังค์จากการสร้างอนิเมะเรื่องหนึ่งให้ได้มากที่สุดเพื่อแชร์ผลประโยชน์ร่วมกันโดยเขาจะเรียกพวกที่รวมกลุ่มกันนี้ว่า Anime Production Committee และในส่วนที่เป็น Opening Ending นั้นเนี่ยทุกคนต่างก็ลงความเห็นว่ามันเป็นส่วนที่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้บวกกับพวกบริษัทที่มาร่วมทุนเนี่ยก็มีพวกค่ายเพลงหรือผู้จัดจำหน่ายเพลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่ายเพลงเองอ่ะก็มองว่าเนี่ยเป็นโอกาสอันดีที่จะโปรโมทนักร้องสักคนหนึ่งเช่นกันแล้วพอพวกค่ายเพลงเลือกเพลงที่ต้องการได้แล้วทีมสร้างอนิเมะก็จะได้งบจากบริษัทที่มาร่วมทุนกันนี้อย่างต่ำๆก็สามล้านถึงสิบล้านบาทเพื่อนำมารังสรรค์ Opening Ending ที่ดีๆให้เข้ากับเพลงที่ค่ายเพลงเลือกมาจนติดหูติดตาผู้คนให้ได้และแน่นอนว่าถ้าไปได้สวยพวกเขาก็จะทำออกมาเป็นซีดีเพลงขายบวกกับนอนกินค่าลิขสิทธิ์ของเพลงไปอีกยาวๆเพราะฉะนั้นก็คงพูดได้เลยว่า Opening Ending ของอนิเมะเรื่องหนึ่งที่แต่ก่อนเนี่ยใช้ลดงานเขียนแต่ตอนเนี้ยเอามาใช้เป็นธุรกิจแบบเต็มตัวแล้วคือทุกวันเนี้ยไม่ได้แข่งขันกันแค่เพลงนะแต่แบบมีการใส่ลูกเล่นเข้าไปใน Opening เพื่อให้เป็นที่พูดถึงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นยุคเก่าๆก็มี Flash Cut ของ Evangelion ที่แบบตัดภาพเร็วๆหรือถ้าสมัยเนี้ยก็แบบ Opening เดิมๆแต่พอเนื้อเรื่องดำเนินไปแล้วมีตัวละครใหม่เข้ามาก็เอาตัวละครใหม่ใส่เข้าไปใน Opening อย่างล่าสุดก็เนี่ยจูจูสึไคเซ็นหรืออย่างเนี่ยโจโจ้ผมชอบมากๆที่มีการใส่ Sound Effect เข้าไปมันทำให้ Opening เรื่องนี้พิเศษมากๆ เออพี่ครับพี่ครับแล้วทำไมพวกเพลง Opening และ Ending เนี่ยมันต้องเก้าสิบวินาทีด้วยอะฮะยาวกว่านี้ไม่ได้เหรอสั้นกว่านี้ไม่ได้เหรอคำตอบคือหน่วยหน่วยหนึ่งหรือสล็อตสล็อตหนึ่งที่ใช้ได้ในการถ่ายทอดทีวีของญี่ปุ่นน่ะจะมีต่ำสุดคือสิบห้าวิและมากสุดคือสามสิบวิต่อหนึ่งหน่วยหรือต่อหนึ่งสล็อตและอนิเมะเรื่องหนึ่งเนี่ยในส่วนเนื้อเรื่องก็มียี่สิบสองนาทีเพราะฉะนั้นคุณก็จะเหลืออีกสามนาทีหรือหนึ่งร้อยแปดสิบวิเพื่อเอามาใช้ในส่วนเพลง Opening และ Ending แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะแบบเก้าสิบวิเป๊ะๆแต่พวกเหล่านักแต่งเพลง Song Composer ทั้งหลายอ่ะเขามองว่าเก้าสิบวิเนี่ยมันดูค่อนข้างเหมาะสมและสามารถทำให้ลงตัวได้ดีที่สุดคือมันสามารถใส่ได้ทั้งท่อน verse pre-chorus และ chorus ได้พอดีคือมันฟังเป็นเพลงอ่ะถ้าสั้นกว่านี้ก็ฟังไม่เป็นเพลงถ้ายาวไปก็กินเวลาเนื้อหาอนิเมะอีกเพราะงั้นเขาก็ลงมติกันแล้วว่าเก้าสิบวินี่แหละเหมาะสมสุดถ้าเกินมาเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีเปลี่ยน tempo หรือจูนบางจังหวะให้ฟิตลงเก้าสิบวิพอดีเอา ส่วนถ้าอยากฟังมากกว่าเก้าสิบวิเนี่ยก็ไปซื้อเพลงเต็มฟังเอาเองแล้วกันนะจ๊ะอ่าพี่ครับพี่ครับงั้นขอคำถามหนึ่งคือทำไมอนิเมะหลายๆเรื่องอ่ะมักจะเอา opening ไปไว้ตอนท้ายของตอนที่หนึ่งหรือไม่ก็มาอีกทีตอนสองเลยอ่ะอันนี้ก็คิดว่ามีหลายสาเหตุนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็คิดว่าคงต้องการแนะนำอะไรหลายๆอย่างในโลกของอนิเมะเพื่อนำไปสู่การเริ่มต้นของเนื้อเรื่องให้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นการมี opening ตอนต้นเลยเนี่ยจะทำให้เสียเวลา อีกทั้งปัจจุบันนี้เนี่ยนะผู้คนมักจะตัดสินแล้วว่าจะดูอนิเมะเรื่องนี้จนจบไหมจากการดูไม่กี่ตอนเพราะฉะนั้นตอนแรกของอนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวชี้ชะตาได้เลยว่าอนิเมะเรื่องนั้นน่ะจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวดังนั้น episode ที่หนึ่งเนี่ยมันจะต้องทำให้อัดแน่นร้อนแรงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เว้นเสียแต่จะเป็นพวกอนิเมะที่มีตลาดเฉพาะแบบ niche market เช่นพวกอนิเมะแนวฮาเร็มแบบชิลๆสบายๆอะไรเงี้ยที่ตอนแรกไม่ต้องอัดแน่นให้คนอยากดูต่อมากที่สุดเพราะยังไงก็มีกลุ่มคนดูที่เฉพาะทางอยู่แล้วหรือบางคนก็บอกว่าเพราะ opening ของอนิเมะหลายๆเรื่องเนี่ยมันมักจะ spoil หรือบอกส่วนสำคัญของโลกในอนิเมะนั้นเอาไว้สมมติเนื้อเรื่องของตอนหนึ่งเนี่ยมันดำเนินไปโดยที่ไม่มีอะไรแตกต่างจาก opening เลยคนดูก็จะคิดว่าเอ้าแม่งไม่มีอะไรต่างกันเลยเหรอหรือไม่ก็เอ้าตัวละครตัวนี้เหมือนจะเป็นพระเอกเลยอะแต่ไม่ได้อยู่ใน opening ซะงั้นก็อาจจะทำให้คนดูสับสนได้เช่นกันหรือบางคนก็มองว่ามันเป็นการไล่ลำดับของอารมณ์ได้เช่นกันนะคือสำหรับอนิเมะเรื่องนึงเนี่ยตอนที่หนึ่งอ่ะมันก็เป็นเหมือนคำนำของหนังสือที่มักจะมีคำอธิบายเนื้อหาคร่าวๆรวมๆของอนิเมะมากกว่าจะเป็นการดำเนินเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าให้ผู้ชมได้ดื่มด่ำและเข้าใจในโลกของอนิเมะเรื่องนั้นมาประมาณนึงแล้วพอเอา opening มาให้ดูเนี่ยมันจะทำให้คนดูอ่ะสามารถตีความลึกซึ้งเกี่ยวกับเพลงและ opening นั้นได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเป็นเหมือนการไล่ลำดับของอารมณ์จากต่ำๆขึ้นไปสูงอะไรแบบนั้นอ๋อพี่ครับพี่ครับงั้นขอคำถามแปลกๆอีกคำถามหนึ่งก็คือทำไมใน opening หนึ่งเนี่ยพวกตัวเอกอ่ะมันจะต้องชอบมองหันไปทางซ้ายด้วยอะฮะอือหืออันนี้ตอบยากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจากที่ไปดูมาเนี่ยก็เหมือนมีหลายเหตุผลนะโดยเหตุผลแรกที่เขาคาดเดากันนะฮะก็คือในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคำคำหนึ่งที่พวกผู้กำกับหรือพวกทีม production ใช้กันก็คือคำว่าคามิเทะและชิโมเทะซึ่งเป็นคำที่ใช้กันบนเวทีพวก stage ต่างๆโดยคำว่าคามิเทะเนี่ยจะแปลว่าด้านขวาของคนดูแต่คือด้านซ้ายของคนที่อยู่บนเวทีและอีกคำอย่างชิโมเทะจะแปลว่าด้านซ้ายของคนดูแต่เป็นด้านขวาของคนที่อยู่บนเวทีและทีนี้เนี่ยธรรมเนียมที่พวกผู้กำกับเขาใช้กันในการแสดงอารมณ์ของสิ่งที่แสดงอยู่บนเวทีนั้นเขามักจะนิยามกันว่าด้านคามิเทะหรือด้านขวาของคนดูเนี่ยจะมีความหมายทางอารมณ์ว่าเป็นตัวละครเอกที่มีใจรักคุณธรรมและมีพละกำลังที่เหนือกว่าส่วนด้านชิโมเทะหรือซ้ายของคนดูเนี่ยจะมีความหมายทางอารมณ์ว่าเป็นศัตรูที่อยู่ฝั่งของปีศาจร้ายหรือมีพละกำลังที่ด้อยกว่าเพราะงี้เขาก็เลยน่าจะสืบทอดกันมาว่าให้ตัวเอกที่มีใจรักคุณธรรมอยู่ฝั่งขวาของคนดูแต่หันไปทางซ้ายซึ่งเป็นด้านที่เป็นศัตรูและอยู่ด้านซ้ายของคนดูด้วยหรืออีกเหตุผลหนึ่งที่ค่อนข้าง basic แต่ผมค่อนข้างซื้อก็คือเวลาคนญี่ปุ่นอ่านหนังสือมังงะเนี่ยคนญี่ปุ่นก็อ่านจากขวาไปซ้ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณให้ตัวละครหันหน้าไปทางซ้ายเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าซึ่งเป็นความรู้สึกที่คุ้นชินของคนญี่ปุ่นที่อ่านหนังสือมังงะอยู่แล้วหรือไม่ก็ง่ายๆเลยเพราะคนส่วนใหญ่ถนัดขวาเพราะฉะนั้นเวลาวาดตัวละครให้หน้าไปทางซ้ายเนี่ยจะวาดง่ายกว่าไม่ก็บางคนเนี่ยก็ถือว่าฝั่งซ้ายเป็นฝั่งแขนข้างที่ไม่ถนัดเพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นฝั่งของศัตรูหรือฝั่งที่อ่อนกว่าอะไรแบบนั้น อ๋อโอเคครับโอเคครับพี่ครับงั้นขอคำถามจริงจังคำถามสุดท้ายนะครับคือไอ้หลักการเลือกเพลง opening ending เพลงเพลงหนึ่งเนี่ยเขาเลือกยังไงเหรอฮะไม่ได้พูดถึงเพลงที่เอานักพากย์มาร้องนะแต่หมายถึงพวกนักร้องทั่วไปหลายๆเพลงอ่ะดีมากแถมฟังแล้วติดหูด้วยและที่สำคัญเนี่ยเนื้อเพลงอ่ะก็ match กับเนื้อหาของอนิเมะเป๊ะเลยอ่ะคำตอบก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นพวกค่ายเพลงที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมทุนหรือสปอนเซอร์นั่นแหละเป็นคนเลือกให้ออกออกแนวยัดเยียดให้ด้วยว่าเนี่ยผมทำเพลงมาจำนวนเท่านี้นะผู้กำกับอนิเมะมึงก็เลือกเอาเองแล้วกันแล้วก็ไปหาทางสร้างภาพเคลื่อนไหวให้เข้ากับเพลงด้วยนะดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ศิลปินที่ร้องเพลงอนิเมะส่วนใหญ่เนี่ยจะหน้าเดิมๆเป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะพวกค่ายเพลงที่มาสปอนเซอร์หรือร่วมทุนเนี่ยก็จะเป็นค่ายใหญ่ๆไม่กี่ค่ายเช่น Sony Music งี้ Lantis งี้อะไรประมาณนี้จะมีแค่บางกรณีเท่านั้นที่ director ของอนิเมะอยากใช้เพลงที่มีอยู่แล้วหรือไม่ก็ขอเข้าไปมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงด้วยเลยซึ่งเพลงที่มีเนื้อร้องตรงกับตัวอนิเมะก็คงมาจากกรณีนี้นั่นแหละหรือถ้าเกิดแบบโหดจัดๆเลยก็อย่างคุณจุนมาเอดะที่เป็นคนแต่งเรื่อง Angel Beats Clannad และ Charlotte นั้นน่ะคุณจุนเนี่ยแกเป็นคนเขียนและแต่งเพลง Opening และ Ending ประกอบอนิเมะของตัวเองเลยด้วย โอเคหลังจากที่เราจริงจังและวิชาการกันมาเยอะมากก็มาถึงเรื่องที่สบายๆแบบไร้แก่นสารกันบ้างก็คือสิ่งที่คุณมักจะพบได้บ่อยๆใน Opening ของอนิเมะเออถ้าคุณดู Opening มาบ่อยๆเนี่ยก็มักจะพบว่าแม้จะเป็นต่างเรื่องกันแต่หลายๆอย่างอ่ะก็มักจะมี pattern หรือองค์ประกอบที่คล้ายๆกัน <laughs> เริ่มตั้งแต่มุมกล้องที่ pan จากพื้นขึ้นไปท้องฟ้าแล้วก็มีโลโก้โชว์ออกมาแล้วก็ค่อยๆจางหายไปคือต้องบอกว่าเวลาเรานึกถึง Opening Anime เนี่ยเราก็มักจะนึกถึง pattern แบบนี้อย่างแรกๆเลยนะอนิเมะที่มีก็อย่างเช่นเรื่องฮานาซาคุอิโรฮะฮายาเตะโนโกโตคุดันชิโคโคเซโนนิจิโจและก็อาโนฮานะฉากที่มีบ่อยๆฉากต่อมาก็คืออยู่ดีๆอ่ะก็มีการกระโดดร่มกันกระทันหันคือไม่รู้ทำไมนะแต่มักจะมีตัวละครเอกที่ลอยอยู่กลางท้องฟ้าเหมือนกระโดดร่มอยู่โดยไม่ได้ยึดติดกับอะไรเรื่องที่มีฉากแบบนี้ก็เช่นชาร์ลอตฮาทาราคุมาโอซามะโนเกมโนไลฟ์มินามิเคและอีกอย่างที่มีบ่อยๆแบบงงๆก็คือฉากนางเอกเปลือยเรียกว่าต้องมีสถานการณ์ที่ทำให้นางเอกไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบงงๆเช่นไซโคพาสฮิกุราชิฟูเมทัลแพนิคเอวานเกเลียนหรือบางเรื่องเนี่ยถ้านางเอกสามารถแปลงร่างได้ก็จะมีฉากเปลือยเช่นกันเช่นคิลาคิวมาโดกะฉากต่อมาก็เป็นสิ่งที่มีบ่อยๆก็คืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับมืออย่างแรกก็คือจับมือคือไม่ใช่แค่แตะกันเฉยๆนะแต่แบบกุมมือกันแน่นเลยไม่ว่าจะเป็นแคลนนาดแอร์โนเกมโนไลฟ์เฮียวกะหรือฉากที่ยื่นมือออกไปเหมือนกำลังจะคว้าอะไรสักอย่างอันนี้ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะแบบนึกอะไรไม่ออกขอแค่มีฉากนี้ไว้ก่อนมันก็ได้เป็น opening แน่นอนไม่ว่าจะเป็น My Hero Academia Sword Art Online Re:Zero Code Geass แล้วก็มีอีกฉากแบบนึงที่อาจจะเห็นไม่บ่อยแต่ก็แอบเยอะอยู่นะก็คือฉากแนะนำตัวละครคือแบบแนะนำกันตรงๆพร้อมชื่อใน Opening เพื่อให้คนดูจดจำตัวละครได้เลยยิ่งของค่ายเกียวโตอนิเมะเนี่ยจะมีอะไรแบบนี้บ่อยและที่สำคัญ Opening แบบนี้สามารถทำ parody ล้อเลียนได้ง่ายด้วยเรื่องที่มีก็อย่างเช่น Clannad เคองโทราโดระดูลาลาละหรือแม้แต่ My Hero Academia Opening แรกเนี่ยก็มีฉากแนะนำตัวละครแบบไวๆอยู่รวมถึงฉากที่มีการเล่นดนตรีอยู่ใน Opening เนี่ยก็มีไม่น้อยเช่นกัน แน่นอนว่าถ้าเป็นอนิเมะที่เกี่ยวกับดนตรีเนี่ยยังไงก็ต้องมีฉากการแสดงดนตรีอะไรสักอย่างอยู่แล้ว อย่างเช่นเคองฮิบิเกะยูโฟเนียมรวมถึงพวกอนิเมะแนวไอดอลที่มีการแสดงเต้นๆให้ดู แต่อนิเมะที่ไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีก็ยังมีฉากการเล่นดนตรีของตัวละครอยู่ด้วยนะ อย่างเช่น Angel Beats ฮิคารุเซียนโกะอะไรเงี้ยและนอกจากนี้พวกองค์ประกอบฉากหรือพวก background บางประเภทเนี่ยก็โผล่มาบ่อยๆให้เห็นใน opening จนเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นมีนกบินผ่าน มีพระจันทร์อยู่ข้างหลัง มีทะเลเกลือซาลาเดอูยูนีเป็น background มีขนนกหรือใบซากุระปลิวไปปลิวมา blah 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 โดยที่พูดมาทั้งหมดนั้นนะฮะก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่เรื่อง แต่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 มันจะมีอยู่สอง pattern ที่เขานับสถิติกันแล้วว่าไอ้สอง pattern เนี้ยแม่งมีเยอะที่สุดใน opening อนิเมะญี่ปุ่นเลยก็คือ ฉากที่ทุกคนมารวมกันตอนท้าย ซึ่งถือว่าเป็นฉากยอดฮิตที่ใช้กัน เพราะมันสามารถทำให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นได้จากการเอาตัวละครมากองกองกันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นยูยูฮาคุโช มาโดกะ ดันชิโคโคเซโนนิจิโจ ไทเกอร์บันนี่ ชินเกคิโนเคียวจิน มาคอสฟอนเทีย และอีกฉากก็คือตัวละครน่ะมองไปในสักที่ที่ลับสายตาสุดขอบฟ้า เรียกว่าแทบทุกเรื่องเนี่ยต้องมีฉากแบบนี้อย่างน้อยๆสักหนึ่งฉาก แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่พอมีตัวละครตัวหนึ่งมองไปแล้วหันกลับมา จะเห็นเพื่อนๆของเขารออยู่ด้านหลังด้วย ยกตัวอย่างเช่นรุโรรินิเคนชิน กินทามะ นารุโตะ เคโมโนเฟรนส์ ซอร์ดอาร์ตออนไลน์ ฮารุฮิโอเรียกว่าแม่งมีแม่งแทบทุกเรื่องนะ เอาเป็นว่าเยอะอะเยอะเยอะก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ใครอยากจะเสริมฉากที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แค่นี้แหละ สวัสดีปีใหม่ครับ